คลิปนี้ จะนำเสนอ ในเรื่อง การบรรจบกัน ของ กรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านซ้ายกับเส้นซุ้มด้านซ้ายนะครับเนี่ยนะครับการบรรจบกันเนี่ยนะครับ ว่าแต่ละพิมพ์เนี่ย บรรจบกันตรงตำแหน่งไหนนะครับ เพราะตามที่เรารู้มาส่วนมาก ก็จะว่าการบรรจบของ กรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านซ้ายนี่ จะบรรจบกันในแนวระดับกึ่งกลางแขน กึ่งกลางแขนซ้าย นะครับท่อนบนนะครับประมาณนี้นะครับคือจะบรรจบประมาณนี้นะครับ คราวนี้ว่ามาดูที่ว่า ความจริงเนี่ย จะบรรจบอย่างไรนะครับ อย่างแม่พิมพ์นี้นะครับ แม่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สสจังหวัดนครปฐมนะครับ เพราะนั้นยกตัวอย่างต้องยกตัวอย่างองค์ที่ดังๆนะครับเพราะ พระ รุ่นนี้ที่ดังๆนี่เป็นพระ ยุคปลายนะครับคือรุ่นสุดท้ายนะครับ ของพระของสมเด็จโตนะครับ กระโดนนะครับ แม่พิมพ์นี้ เนี่ยจะบรรจบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ประมาณ ข้อศอกซ้ายนะครับ ประมาณข้อศอกซ้ายนะครับ แต่มีบางองค์ที่ติดชัดๆเนี่ยนะครับ จะเป็นคล้ายๆเส้นด้ายเนี่ยเกาะติดกับ เส้นซุ้มนะครับลงมา จนถึง หัวเข่านะครับ แล้วก็ จะลากลงมา เกือบถึงนั่นเกือบถึง มุมซ้ายด้านล่างนะครับ แต่พระส่วนมากจะเห็นประมาณนี้นะครับประมาณข้อศอกซ้ายนะครับ นั่นต้องชัดจริงๆแต่เนี่ยเห็นไหมครับจะเห็นเป็นแนวๆลงมาเนี่ยนะครับ เนี่ยแม่พิมพ์นี้จะมันจบประมาณ ข้อศอกซ้ายนะครับ ประมาณข้อศอกซ้าย นะครับ ต่อไปนะครับ แม่พิมพ์ที่สองนะครับ แม่พิมพ์ที่สองนี้ จะเป็นพระยุคเดียวกันนะครับ แม่พิมพ์ที่สองนี่ก็จะมีในหนังสือ ที่มาตรฐานทั่วๆไปนะครับ ผม จะองค์ดังๆก็มีแต่ผมจำชื่อไม่ได้คือเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นี้ก็คือ จะมีเส้นสังกตินูนขึ้นมานะครับนูนขึ้นมา ลากจากบ่าซ้ายลงมานะครับ ลงมา พอเลยลิ้นปี่ไป เล็กน้อยก็จะสิ้นสุดประมาณนี้นะครับ แม่พิมพ์นี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้แม่พิมพ์นี้ กรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยนะครับ กรอบบังคับแม่พิมพ์ เนี่ย จะอยู่ประมาณ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คือประมาณระหว่าง ข้อศอกกับกึ่งกลางแขนซ้าย คือพอถึงกึ่งกลางแขนซ้ายก็ ยังลากลงมาอีกเล็กน้อยนะครับประมาณอยู่ประมาณนี้ครึ่ง ระหว่างกึ่งกลางแขนกับข้อศอก นะครับ แม่พิมพ์ที่สองเนี่ยนะครับ ผมเรียก พิมพ์สังกตินูนใหญ่นะครับเพราะไม่ ในหนังสือมีนะครับ เนี่ยนะครับแม่พิมพ์นี้จะเป็นเช่นนี้นะครับ เอกลักษณ์ก็คือ เส้นสังกตินะครับจะเป็นเส้นนูนขึ้นมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ แม่พิมพ์ที่ สาม พิมพ์นี้ เป็นพิมพ์เดียวกับ องค์เสียดมนะครับ ทำไมเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่า แม่พิมพ์นี้ดูง่ายนะครับ เอกลักษณ์ก็คือจะมีสังกติ จากบ่าซ้ายลากลงมาพอถึง ระดับเลย ลิ้นปี่มาเล็กน้อย ก็จะสิ้นสุด นะครับ คือ ตำแหน่งการลากสังกติลงมาเนี่ยก็จะเหมือนกับแม่พิมพ์ที่สองคือพิมพ์สังกตินูนใหญ่ อันนี้ก็นูนนะครับแต่ว่า ด้านบนเนี่ยจะเป็นสันคมนะครับ เป็นสันคมนะครับ คือสังกตินี้จะอยู่ในรูป สามเหลี่ยมนะครับ เป็นสันค่อนข้างคมแล้วกันนะครับ และอีกประการหนึ่ง ฐานชั้นแรกเนี่ยก็จะ ฐานชั้นแรกเนี่ย จะเป็นสันด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสันคมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใต้ลงมาจากสันคมก็จะเป็นรอยบั้งนะครับ ตลอดแนวเกือบตลอดแนว ของฐานนะครับ องค์นี้ต้องไปดูขององค์เสียดมจะเห็นชัดนะครับ แล้วก็จะมีผ้าปูรองนั่ง ตรงนี้นะครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับ คือสวยไม่เท่าคมไม่เท่านะครับขององค์เสียดมนะครับแต่ก็ อยู่ในสภาพสวยนะครับ แม่พิมพ์นี้ การบรรจบของ กรอบบังคับแม่พิมพ์กับ เส้น ซุ้มด้านซ้ายนะครับ จะไม่เหมือน พิมพ์อื่นๆนะครับ เนี่ยนะครับ คือเลยต้นแขนซ้ายลงมาหน่อย หน่อยเดียวประมาณนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะ หยุดแค่นี้นะครับ จะหยุดแค่นี้แล้วก็ปลายเส้นเนี่ย จะไม่ติดกับ เส้นซุ้มจะดูห่างออกมาเล็กน้อยเห็นไหมครับ จะไม่แนบนะครับ แต่ถ้าองค์ที่ติดชัดๆเนี่ยนะครับ จะมีรอยบางๆของกรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ย ลากลงมานะครับ ลากลงมา คือประมาณ เห็นลายๆนะครับ เห็นลายๆ แต่ ลากประมาณกึ่งกลาง เลยกึ่งกลางแขนซ้ายท่อนบน ลงมานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณระหว่างข้อศอกซ้ายกับกึ่งกลางแขนซ้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พิมพ์นี้จะไม่เหมือน เห็นไหมพอเลยต้นแขนซ้ายลงมาหน่อยเดียวเส้นมันจะขาด นะครับทำให้ปลายเส้นเนี่ย จะดูไม่ติดกับ เส้นซุ้ม แต่ถ้า มีบางองค์นี่จะเห็น เส้นเนี้ยลายๆลงมาเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เท่าที่ตาเห็นนะครับ ก็ชี้ให้ดูว่า แม่พิมพ์ องค์เสียดมเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ แต่จะจริงหรือเท็จนั่น ใครที่ มีพระที่เหมือนองค์เสียดมก็ ลองหยิบพระมาดูว่าเป็นอย่างที่ ผมพูดหรือเปล่านะครับ องค์นี้ การบรรจบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้แม่พิมพ์ที่สี่ แม่พิมพ์ที่สี่ก็คือพิมพ์ องค์ครูเอื้อนะครับ พิมพ์องค์ครูเอื้อ คือแม่พิมพ์เนี้ย เอกลักษณ์ก็คือไม่มี เส้นสังกตินะครับไม่มีเส้นสังกติ นะครับ แล้วก็พระพักตร์นี่ ใบหน้าเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะครับแม่พิมพ์นี้เอกลักษณ์ที่เห็นด้วยตาเปล่านะครับจะเป็นเช่นนี้ นะครับ คราวนี้ การบรรจบ ของกรอบบังคับแม่พิมพ์ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คือประมาณกึ่งกลาง แขนซ้ายนี่ก็ดูแนบแล้วนะครับ ดูแนบกับเส้นซุ้มนะครับ แต่ก็ยังมีรอยลากต่อลงมาเนี่ย ประมาณระดับระหว่างข้อศอกกับกึ่งกลางแขนซ้ายเนี่ยนะครับเนี่ย แม่พิมพ์นี้ จะเป็นเช่นนี้นะครับ เนี่ยเห็นชัดๆนะครับ ต่อไปนะครับ แม่พิมพ์ที่ 5นะครับ แม่พิมพ์ที่5อันนี้ผมจำชื่อองค์ ดังๆไม่ได้แต่ก็มีอยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับหนังสือมาตรฐาน หลายเล่ม คือแม่พิมพ์นี้เอกลักษณ์ก็คือ ไม่มีเส้นสังกตินะครับ แบบเดียวกับแม่พิมพ์ที่4นะครับไม่มีสังกตินะครับ แต่เกตเนี่ย จะ มาถึง ลากมาถึงเส้นซุ้มด้านในแล้วเนี่ย จะลากเฉียงผ่านเส้นซุ้มไปทางขวานะครับไปอย่างเงี้ยนะครับ ไปทางขวาเล็กเล็กน้อยแล้วก็ ผ่านทะลุเส้นซุ้มไปนะครับพาดผ่านนะครับทะลุเส้นซุ้มไปนะครับ แม่พิมพ์นี้เอกลักษณ์ก็คือไม่มีสังกติ แล้วก็เกศทะลุซุ้มแต่ไม่ได้ทะลุไปตรงๆสมัยก่อนถ้าจำไม่ผิดเขาเรียก ที่ พิมพ์เกศขยื่นอะไรทำนองนั้นนะครับ นี่นะครับ คราวนี้การบรรจบของกรอบบังคับแม่พิมพ์ นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย กึ่งกลาง จะเลยกึ่งกลางแขนซ้ายลงมาเล็กน้อยประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับจะเลยกึ่งกลางแขนซ้ายลงมาเล็กน้อยนะครับ เนี่ย แหลมๆก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ แม่พิมพ์นี้การบรรจบของกรอบบังคับแม่พิมพ์กับเส้นซุ้มก็ตามที่เห็นนะครับ ต่อไปแม่พิมพ์ที่ 6นะครับ แม่พิมพ์ที่ 6อันนี้ก็ พิมพ์ เกศทะลุซุ้มเหมือนกันเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นี้ก็คือ จะมีสังกติ ลากจากบ่าซ้ายลงมาเนี่ยเป็นแนวนี่เห็นไหมแต่พอมาถึงกึ่งกลางอกเนี่ย จะ ขอบสังกติจะเป็นเส้นนะครับ จะเป็นเส้นแล้วสังกติเนี่ย จะค่อนข้างมาทางด้านซ้ายขององค์พระ จะค่อนข้างมาทางด้านซ้ายขององค์พระคือว่า ส่วนตรงปลายเนี่ย จะดูไม่อยู่กึ่งกลางลำตัวนะครับ ไม่เหมือนแม่พิมพ์ที่หนึ่งคือ พิมพ์ของสสนครปฐมนะครับ แล้วก็ เกศเนี่ย พอมาถึงนี่แล้วก็จะ พาดผ่าน เส้นซุ้มแล้วก็ทะลุออกไปตรงๆจนสุดขอบ กรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ แม่พิมพ์นี้นะครับ คือเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มแต่มีเส้นสังกตินะครับ ทางนี้แม่พิมพ์นี้ กรอบบังคับแม่พิมพ์บรรจบกับ เส้นซุ้มตรงไหน นะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณข้อศอกนะครับ ประมาณข้อศอก แต่ว่า จะไม่ได้สิ้นสุดตรงข้อศอกคือจะ เห็นส่วนของกรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ยยังแนบติดอยู่กับเส้นซุ้ม นะครับ จนถึง มุมซ้ายเลยนะครับ คือถ้าพระไม่ตัดชิด เส้นซุ้มด้านนี้มากเกินไปเนี่ย จะเห็นว่ากรอบบังคับแม่พิมพ์ของแม่พิมพ์เนี่ยนะครับถึงจะบรรจบอยู่ประมาณ ข้อศอกซ้ายก็จริง แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ลากลงมาแนบติดกับ เส้นซุ้ม หรือพูดง่ายๆว่าเส้นซุ้มก็ยังตั้งอยู่บนกรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ ก็เป็นแม่พิมพ์เดียวนะครับ ที่มีกรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ย ทั้ง4ด้าน นะครับแต่องค์ต้ององค์ที่ติดชัดๆนะครับจะเห็น องค์นี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่ยังเห็นว่าเป็นส่วนของ กรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ย จะติดมาอย่างเงี้ยนะครับ จะติด เนี่ยจะติดแบบนี้นะครับ มีแม่พิมพ์เดียวที่กรอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ย น่าจะเต็ม ทั้ง4ด้านนะครับ จะต้ององค์ที่ชัดๆนะครับถ้าองค์ไม่ชัดเนี่ยถ้าตัด หรืออะไรเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้ ประมาณข้อศอกนะครับ หรือลงมาก็เล็กน้อยนะครับ พระที่นำเสนอนี้ นะครับเป็น พระ ยุคปลายนะครับที่มีองค์ดังๆมากมาย ก็จะอยู่ในยุคนี้ และพระชุดนี้มีอยู่จริง ตามหนังสือ ที่มาตรฐานทั่วไป การที่ผมอ้างอิงมานะครับ แล้วก็ลองดูสิครับว่า จะถูกต้องไหมครับ พระชุดนี้ ผมก็ ต้องการให้เช่านะครับ ให้เช่านะครับ ใคร เช่าใครหาคนเช่ามาได้นี่ผมก็จะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ 20% นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ตามเบอร์โทร นั่นนะครับ 0615747693 นะครับ เพื่อจะมีโชคด้วยกันนะครับ คลิปนี้ ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ